ครับพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยเขามีนโยบายยกเลิกการเกณฑ์ทหารด้วยครับมันเป็นไปได้ไหมครับที่พรรคเขาเนี่ยจะชนะการเลือกตั้งขึ้นมาแล้วถ้าชนะเนี่ยเขาจะยกเลิกได้ทันทีเลยไหมครับหรือว่าต้องรอก่อนครับก่อนอื่นเนี่ยน้องนวฤกษ์เนี่ยต้องเข้าใจหลักการการเลือกตั้งนายกก่อนนะครับซึ่งจำนวนสสในสภาเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมดห้าร้อยคนใช่ไหมครับแล้วก็จำนวนสวมีสองร้อยห้าสิบคนใช่ไหมครับซึ่งเอาสองอันนี้มาบวกกันเนี่ยจะได้เจ็ดร้อยห้าสิบคนนะครับซึ่งถ้าเราเอาตัวเลขเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยไปหารสองใช่ไหมครับมันจะออกมาได้ตัวเลขสามร้อยเจ็ดสิบห้าครับหมายความว่าถ้าฝั่งไหนเนี่ยมีคะแนนเสียงถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกก่อนเนี่ยจะเป็นคนได้เลือกนายกครับและเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลนะครับแล้วฝั่งทหารเนี่ยเขามีสองร้อยห้าสิบสวในกำมือนะครับหมายความว่าเขาเนี่ยสามารถรวบรวมสสอีกหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนเนี่ยเอามาบวกกับสองร้อยห้าสิบใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็นสามร้อยเจ็ดสิบหกครับซึ่งพรรคฝั่งประชาธิปไตยที่น้องบอกเนี่ยเขาเนี่ยต้องรวบรวมเสียงสสให้ได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะครับถึงจะมีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลได้นะครับคำถามที่พี่อยากฝากให้น้องนวฤกษ์คิดเนี่ยคือว่าการที่พรรคฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยจะหาจำนวนสสเนี่ยให้ได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเทียบกับการที่พรรคฝั่งทหารเนี่ยจะหาสสได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกเสียงเนี่ยอันไหนเนี่ยมันง่ายกว่ากันครับซึ่งถ้าน้องเนี่ยเป็นนักคณิตศาสตร์เนี่ยน้องก็จะรู้เลยครับว่าฝั่งทหารเนี่ยมีโอกาสชนะสูงมากครับซึ่งมันจะส่งผลให้การยกเลิกการเกณฑ์ทหารในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ยากมากเลยครับและสุดท้ายพี่ขอให้น้องนวฤกษ์โชคดีนะครับในการหวังให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในเดือนพฤษภานะครับ